อ่าพี่โก้เมืองเพชรนะครับ สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ก็ได้เดินทางมาที่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พื้นที่ในเมืองนะครับ ในงานประกวดควายงานเกษตรแฟร์นะครับ จริงๆงานเกษตรแฟร์นี่คือครั้งที่สามนะครับ แต่ว่าการประกวดควายเนี่ยเราเพิ่งจัดปีที่แล้ว ดังนั้นก็เป็นการจัดประกวดควายครั้งที่สองก็แล้วกัน แต่ว่าเกษตรแฟร์นี่ครั้งที่สาม
อยากยิงโดนมัน
นะครับพี่โก้เมืองเพชรครับผม
เป็นบ่
นี่คือเจ้าของค่าตัว สิบแปด ล้านบาทนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่งานประกวด ของจังหวัดกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วในเมืองนะครับเช้านี้ก็ นี่ครับผม อาบน้ำครับ อาบน้ำตอนเช้าครับ มีสบู่ด้วย นี่ครับสบู่ อ่าอ่าไม่ใช่สบู่แชมพูนะครับผม อ่านะครับแกรนแชมป์แกรนแชมเปี้ยนพลัสเลยนะนะแกรนแชมเปี้ยนพลัสนี่อยู่ข้างล่างครับเนี่ย แบบแบบหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวจะสำรวจพี่โก้สักเล็กน้อยนะครับผมกระดานเขาใหญ่มากครับห้าปีแล้วนะครับ จากข้อมูลนะห้าปีกว่าของพ่อเลี้ยงเจครับ ดูกีบครับ เล็บใหญ่มากครับ โอ้เมืองเพชร เดี๋ยวครับตัวนี้ก็กำลังอาบน้ำตอนเช้าครับ นี่ครับ
ก็ก็มีให้นะ ไม่ได้เจอกับแก
นี่ครับสบายตัวแล้วอาบน้ำแต่เช้าเลย นี่นะครับพี่โก้เมืองเพชรครับหลายๆคนก็คงเคยเห็นนะครับ เข้าไป ทักทายกับท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับกับโอเหลียงเจถ่ายรูปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับผม ไปเลยครับ เช้าๆครับ บรรยากาศ ที่กาฬสินธุ์นี่ครับมีแชมพูควายนะเนี่ยครับ แชมพูควายเป็นแชมพูนี่คือแชมพูสำหรับควายเผือก อ่ามีแชมพูสำหรับควายดำด้วยนะครับเราแชมพูควายดำมาทำได้ไหมครับ <laughs> ก็จะได้ดำเมี่ยมเลย <laughs> ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับมาเจ้าแรกเลยครับผม ครับ ครับนี่ก็ สนามประกวดในวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้จะ วันที่ยี่สิบแปดครับจะเป็นประกวดภายในครับ ยี่สิบเก้าและสามสิบนั่นก็คือประกวดระดับประเทศแล้วก็ที่สำคัญก็คือชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า เจ้าโก้นี่จะลงประเภทควายยักษ์ด้วยไหมครับ ลงไหม
ยังไม่รู้ครับแต่ถัดจากทนายครับ
ไม่ชัวร์ใช่ไหมไม่แน่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าที่กาฬสินธุ์ครับเป็นครั้งแรก ของประเทศไทยด้วยนะนะครับที่ มีการชิงแกรนด์แชมป์ควายยักษ์นะครับผมเป็นถ้วยแรกของแกรนด์แชมป์ควายยักษ์แล้วแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ นะฮะผมทราบมาก็คือหลายๆฟาร์มที่มีควายยักษ์ก็อยากจะ มีเกียรติประวัติตรงนี้นะครับอยากจะเอาควายเหล่านี้มาลงประกวดกันนะครับ ครับพี่โก้เมืองเพชรครับ ค่าตัว 18 ล้านครับผมเนี่ยครับ
พอละมั้ง โอ้หนาว
สบายเลยครับ อ่ารูปหล่อครับ ครับ โอเคครับเอาบรรยากาศเช้านี้มาให้ทุกคนได้รับชมครับ ขอบคุณการรับชมคลิปนี้ครับจาก BAOKASET ครับผมสวัสดีครับ